สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ ก็มาดูผลของวันที่ สิบ เดือน สิบ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลนะครับของวันที่ สิบ กันลาวพัฒนาผลออก เก้าหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งแปด นะครับ เก้าหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งแปด ส่วนเลขล่างที่เล่นกันที่ลาวและริมฝั่งโขงเนาะก็จะเป็นหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับก็คือออก เก้าหนึ่ง นะครับส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็คือหลักพันกับหลักร้อยนะครับออก เจ็ดสาม นะครับส่วนสามตัวก็ สามหนึ่งแปด นะครับสองตัวก็ หนึ่งแปด บนนะครับ เรามาดูแนวทางที่ผมลงให้นะครับเชิง ผมลงเป็นช็อตวิดีโอสั้นนะครับไม่ใช่ลงคลิปนะครับแต่ว่าใครเห็นก็ ก็น่าจะเห็นเยอะกันเนาะไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็น นะครับเพราะว่า เข้ามาติดตามรับชมกันก็ สองพัน กว่าท่านนะครับ สำหรับแนวทาง ช็อตวิดีโอสั้นที่ลงให้นะครับ ซึ่งแนวทางนะครับช็อตผมเน้นไปที่เลขห้าตัวเดียวนะครับวิ่งหลุดก็ถือว่าหลุดไปนะครับนี่ครับเลขห้าหลุด นะครับแต่จริงๆมันได้สามกับห้า นะครับได้สามกับห้า ผมจับไปที่เลขห้าตัวเดียวนะครับ ตัวที่เข้าคือเลขสาม นะครับ ส่วน ในวิน สามห้าหนึ่งแปดศูนย์ก็ เข้าเต็มๆเลยเนาะนะครับใครวินสามตัวนะครับ สามเข้าสามตัวตรงเลยนะครับสามหนึ่งแปดนะครับสามหนึ่งแปด ใครวินนะครับ ส่วนสองตัวก็หนึ่งแปดนะครับตัวเจาะผมไปเน้นที่เลขห้าก็ติดที่สามห้าหนึ่งห้าแปดห้านะครับ ก็เลยหลุดไปนะครับ ส่วนบินเข้านะครับบินเข้าวิ่งหลุดหลุดนะครับก็เข้าที่สามตัวที่ผมไม่ได้เน้นให้เลยแล้วก็ไม่ได้ เจาะให้ด้วยเนาะนะครับเจาะให้ติดได้เลขห้าสามด้วยกันนั่นเองนะครับออกสามเจ็ด เจ็ดสาม ไปอยู่หลักร้อยนะครับเลขสาม แต่ถ้าว่าใครวิ่งใครโลดแล้วก็ ถ้าวิ่งนะครับก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ห้าไม่มาเลยเนาะตัวที่ผมเน้นให้นะครับก็ต้องกราบขอโทษสมาชิกด้วยเนาะแต่ว่าชุดวินเข้าเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ สิบสาม วันที่ สิบสาม เดือนสิบ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด กับแนวทาง ลาวพัฒนานะครับ แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดและการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับมาตามกันต่อเลยเนาะสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ชุดบินได้เลข เก้าศูนย์สี่ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด กับเก้าศูนย์สี่ห้าเจ็ดเลขเด่น เลขเด่นวันนี้ได้สองตัวนะครับผมจับไปที่เก้ากับศูนย์ กับได้เก้ากับศูนย์ ตัวที่ผมเน้นให้นะครับผมเน้นให้ที่ เน้นที่เลขศูนย์ นะครับเน้นที่เลขศูนย์ก็จับให้สี่ชุดเลยเนาะนะครับจะเป็น ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์เจ็ด ส่วนใครชอบเลขเก้าก็จับที่เลขเก้านะครับจะเป็นเก้าสี่ เก้าห้าแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ เรามาดูสามตัว สามตัววันนี้นะครับผมจับให้ที่ สี่ ศูนย์ เก้า กับสี่ศูนย์เก้า แล้วก็ ห้าศูนย์เก้า สองชุด นะครับส่วนสี่ตัวติดสูตรไว้นะครับสี่ตัวติดสูตรไว้ก็ ใครจะเอาไปตัดเล่นก็ได้นะครับสี่ตัวผมให้ที่ หนึ่งสี่ ศูนย์เก้า เลขห้ามันจะมาย้อนหลังผมหรือเปล่านะครับก็ระวังก็เปลี่ยนได้เนาะนะครับจะเป็น หนึ่งห้าศูนย์เก้าก็ได้นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ชุดนี้นะครับ กับสามตัว สี่ตัว ส่วนเลขเด่น ก็เน้นในที่เลขเก้า ก็จับไปตัวเดียวเลยก็คือศูนย์เก้า ชุดเดียวเลยเนาะนะครับชุดรองก็จะเป็นศูนย์สี่ หรือว่าใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ ครับก็ตามนี้เนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิกทุกท่านโชคดีในวันที่ สิบสาม เดือนสิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ